เชิญรับฟัง ERC Podcast สำนักงานกกพ.องค์กรหลักในการกำกับดูแลกิจการพลังงานด้านกิจการไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งได้ออกระเบียบว่าด้วยการรับฟังความเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียในการพิจารณาออกใบอนุญาตประกอบกิจการผลิตไฟฟ้า พุทธศักราช 2565 เพื่อให้ผู้ประกอบกิจการไฟฟ้า ผู้มีส่วนได้เสียและประชาชนได้มีความเข้าใจร่วมกัน ต่อเนื่องจากขั้นตอนและวิธีการในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในตอนที่ 2 ไปแล้วนั้นนะครับ หลายคนยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น ว่าจะสามารถจัดได้หลายครั้งหรือไม่ เพราะมีบางกรณีที่ผู้มีส่วนได้เสียต้องการให้จัดรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติม เนื่องจากประเด็นการชี้แจงอาจจะยังไม่ครบถ้วน หรือผู้เข้าร่วมประชุมไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย วันนี้ ERC Podcast มีคำตอบมาฝากเช่นเคยในตอนที่ 3 ครับ ตามที่รัฐบาลได้มีการส่งเสริมโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และผลักดันให้เกิดธุรกิจสีเขียว เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.จึงได้มีการออกระเบียบ ข้อบังคับหรือข้อกำหนดต่างๆ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการอนุญาตและกำกับกิจการพลังงาน ให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบกิจการ ซึ่งช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมและรวมถึงช่วยคุ้มครองปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนผู้ใช้พลังงาน ตัวอย่างเช่น ระเบียบว่าด้วยการรับฟังความเห็นและทำความเข้าใจกับประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียในการพิจารณาออกใบอนุญาตประกอบกิจการผลิตไฟฟ้า พุทธศักราช 2565 อันที่จริงแล้วผู้ประกอบการสามารถจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นได้หลายครั้ง เพราะในระเบียบข้อ 12 กำหนดให้ผู้ประสงค์ขอรับใบอนุญาตจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นอย่างน้อย 1 ครั้ง โดยมีกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วยประชาชนและผู้มีส่วนได้เสีย ผู้นำชุมชน หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสถาบันการศึกษาและสื่อมวลชน ต้องครอบคลุมผู้อยู่อาศัย หรือผู้ประกอบอาชีพในพื้นที่ตั้งโครงการ และพื้นที่รัศมีตามประเภทและขนาดของโรงไฟฟ้าที่กำหนดไว้ในระเบียบข้อ 7 ได้แก่ 1. โรงไฟฟ้าประเภทเผาไหม้เชื้อเพลิงที่มีกำลังการผลิตติดตั้งรวมตั้งแต่ 10 เมกะวัตต์ขึ้นไป ให้ครอบคลุมพื้นที่รัศมีอย่างน้อย 5 กิโลเมตร จากขอบเขตพื้นที่ตั้งโครงการ 2. โรงไฟฟ้าประเภทเผาไหม้เชื้อเพลิงที่มีกำลังการผลิตติดตั้งมากกว่า 3 เมกะวัตต์ แต่ไม่ถึง 10 เมกะวัตต์ ให้ครอบคลุมพื้นที่รัศมีอย่างน้อย 3 กิโลเมตร จากขอบเขตพื้นที่ตั้งโครงการ 3. โรงไฟฟ้าประเภทเผาไหม้เชื้อเพลิงที่มีกำลังการผลิตติดตั้งไม่เกิน 3 เมกะวัตต์ให้ครอบคลุมพื้นที่รัศมีอย่างน้อย 1 กิโลเมตร จากขอบเขตพื้นที่ตั้งโครงการ 4. โรงไฟฟ้าประเภทไม่เผาไหม้เชื้อเพลิงที่มีกำลังการผลิตติดตั้งตั้งแต่ 10 เมกะวัตต์ขึ้นไป ให้ครอบคลุมพื้นที่รัศมีอย่างน้อย 3 กิโลเมตร จากขอบเขตพื้นที่ตั้งโครงการ 5. โรงไฟฟ้าประเภทไม่เผาไหม้เชื้อเพลิงที่มีกำลังการผลิตติดตั้งไม่เกิน 10 เมกะวัตต์ ให้ครอบคลุมพื้นที่รัศมีอย่างน้อย 1 กิโลเมตร จากขอบเขตพื้นที่ตั้งโครงการครับ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน www.erc.or.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ให้บริการข้อมูลข่าวสารสำนักงานกกพ.หมายเลขโทรศัพท์ 02-207-3599 หรือ 1204 ครับกกพ.กำกับกิจการพลังงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและส่งเสริมการแข่งขันให้เหมาะสมเป็นธรรม